เพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะคะ คันนี้ก็เป็นยี่ห้อ KUBOTA นะคะ AR 600 ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะคะ 6 แรงเพลาทดกำลังค่ะ ระบบพรวนดินสาดดินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ เบื้องต้นเราปิดไว้นะคะ กระตุกได้เลยค่ะ ส่วนโช้คนะคะ เราก็จะแนะนำให้โช้คในช่วงเช้านะคะ ระบบเกียร์นะคะ ก็จะเป็น 4 เกียร์เดินหน้าค่ะ แล้วก็ 2 เกียร์ถอยหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบพรวนดินเลยค่ะ ก่อนจัดส่งนะคะ เราก็จะถ่ายของเหลวให้ลูกค้านะคะ ทุกคันเลยค่ะ คันนี้จัดส่งโดยรถวิ่งร่องเลยนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ เราสามารถปรับล้อหลังได้นะคะ เพื่อที่จะให้พรวนดินได้ลึกกว่าเดิมค่ะ คันนี้สีเดิมๆนะคะ สวยๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแบบสาดดินกันเลยค่ะ หมุนแฮนด์ก่อนสาดดินทุกครั้งนะคะ แล้วก็ยกกระบังขึ้นค่ะ แฮนด์ก็ปรับสูงต่ำได้นะคะ ตามความถนัดค่ะ ยางก็ 3.50 ขอบ 7 นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจรถพรวนดินสาดดินนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0639649291 นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้เบอร์ที่บอกเลยค่ะ ส่วนลูกค้าที่มาขอดูคลิปก่อนทางเราต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ บางทีเราอาจจะไม่สะดวกทำคลิปให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องทำตามคิวให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวดูแบบสาดรอบสองดูค่ะ ร่องนะคะก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 75 เซนติเมตรนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ